เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้เพื่อน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นะครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
หลวงพ่อทำไมไอ้ฟุกมันเงียบจังอ่ะ
มาแล้ว Thermometer is online กินหมู่บ้านไม้เก่าๆแบบนี้แหละ
อุ้ย
มอนิเตอร์1ออนไลน์ hallway ใหญ่
เสียงออดแอดออดแอด
<laughs> ยามจะเดินตั้งใจตรงตาตั้งใจใจตั้งจะได้เจอ
เฮ้ยเปิดไฟอะ
กู
เพลงนี้หรือเปล่าครับ
ใจ
ผมบอก
ออดแอดออดแอดเจอยังวะ10 องศา
โอ้ชัดเลยห้องนี้มีไอเย็นออกมาครับผม
ครับทางขวา
ห้องนอนเก่า
10
ใช่ไหมครับ
ห้องนี้ครับ
องศาใช่ไหมห้องนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยวเปรี้ยวไปเอากล้อง
งั้นเราโถมเลยโถมเลยเฮ้ยก็เฮ้ยเจอแล้วถ่ายรูปก่อนกระดูกหมา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
หยิบครับต้องหยิบออกมาไปแล้วครับผมไม่ได้เอากล้องมาครับผมว่าเราไปเอาอุปกรณ์เพื่อการสืบเพิ่มไหมครับ
ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน อีหานี่มันขี้อายนะ
หานี่ขี้อาย
ป่ะ
รอเปรี้ยวด้วย
รออยู่รออยู่
วิ เป็นที่อะไรปะเนี่ย
ผีหรือคนวะเนี่ย
โอ๊ต
เอาล่ะใครที่เปิดเสียงดังอยู่ลดเสียงเลยนะผมจะเอาละ
แต่เท่าที่ดูนี่หลวงพ่อยังไม่เห็นโอ๊ตเลยนะ ยังไม่เห็น
EMF เมื่อกี้ก็ไม่ดังเลยครับ
จะมาเบียดกัน
เฮ้ยขอแจ้งว่าผีมันเปิดโคมไฟในห้องนอนครับ
ถ่ายไว้ก่อนเลยละกัน
กูไม่เห็นมันมีอะไร
ไม่มันใช่ห้องนี้หรอเนี่ยห้องชั้นสองตรงเนี้ย
นี่ โคมไฟมันเปิดไงกูก็เลยถ่ายไปก่อนเลยละกันหลวงพ่อครับถ้าผมจะสลิงขึ้นไปถ่ายจากหน้าต่างข้างนอกคิดว่าจะปลอดภัยกว่าไห้มครับ
โอ น่าจะปลอดภัยกว่านะแต่ว่า กูจะลื่นตกลงมาขาแตก
อะไร
อุ้ย
อะไรวะ
ฝนตกโปรยปลาย
ฝนตกพรำๆแบบนี้รู้สึกไม่อยากทำงานเลยกูนอนบนรถแล้วกัน
พร้อมจะถ่ายจะขาดแล้วออนไลน์อย่าลืมใส่โกโปรนะ
เออมอริก
ใส่โกโปรไปด้วย
นายลืมใส่โกโปรหรือเปล่า
โอ้ย
อะไร ไม่สามารถสื่อสารกับ
อะไรใส่ เทอร์โมมิเตอร์ is online
เอาไว้เดี๋ยวเจ้าขวัญกระเจิงจริงเดี๋ยวหลวงพ่อช่วยแล้วกันเรื่องข้าวเหนียวตำปลูชตอนนี้ใส่โกโปรไปก่อนแต่ว่าก็คือ
เอ้ยไปก่อนแล้วกัน -0 องศาครับที่พี่บอกเมื่อกี้อะสัญญาณ
เจ๊ โอ้ได้แปลก
ไปเนี่ยไปโรงรถแล้วก็ลงใต้ดิน
ไม่ตรงนี้เลยเปรี้ยวเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย-1 องศาเนี่ย
นะฮะ เข้าเลยใช่ไหมครับลบใช่ไหม
-1 องศาขอย้ำแวบๆห้องซ้ายครับห้องซ้ายครับ
ไหนวะห้อง เนี่ยเหรอห้องเล็กกันเหรอ
ใช่ครับผม
ห้องนอนหรือห้องน้ำสักห้องครับ
ห้องน้ำสกปรกครับน้ำสกปรกดำปีเลยครับ
โอ้ดำปีเลยครับห้องน้ำเย็นครับห้องน้ำเย็นมาก
เฮ้ยมึงเปิดน้ำอุ่นด้วยดิ
มีไอเย็นครับ
วันขึ้นแสดงว่ามี
ไป
freezing
โอ้ โอ้ชัดเลย
5 จุด5
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
มีใครอยู่ประตูผมไม่ได้ปิดนะ
หลวงพ่อครับ
ครับ
เราต้องตรวจ orb ครับไม่ก็ finger เราจะรู้แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรครับ
หลวงพ่อดู GoPro อยู่เข้าไปในห้องเลย หลวงพ่อจะพยายามดู ghost orb น่ะ ไอ้เหี้ยเลย
อะไรไอ้เปรี้ยวเอง
มึงตกใจกันเองไง
แห่กูอีกแล้ว
เหี้ยอะไร
มันแห่เปรี้ยวอ่ะ
เปิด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 
ไม่ได้หน้าเปรี้ยว
เดี๋ยวกูดูเป็นเพื่อนหลวงพ่อแล้วกันมึงเอานี่ไปบอสกูกำลังมึงลองคิดภาพนะเว้ยกูเอาเกลือโรยใส่มือแล้วพยายามจะตั้งเว้ยกูตั้งยังไงนะคลิกขวาเหรอคลิกซ้ายเหรอกดตัว G เหรอเกลือกูก็กระเด็นไปกูหยิบมาใหม่กูตั้งยังไงนะมันแห่กูไป
ไฟอยู่ในห้องน้ำ
จะได้ถ่ายรูปติดง่ายๆ
หลวงพ่อเปิดตู้รอแล้วไอ้เหี้ย
รายงานครับรายงานว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใน
โยน อย่าลึกอย่าลึกไปเอากล้องห้องนั่งเล่นมาดูทางนี้ด้วยดิเราจะได้เห็น orb
มึงเอากล้องไปตั้งในห้องเลย
finger เราต้องหา finger กับ orb
ก็เอาไอ้ไฟฉายสีม่วงอยู่ที่ใครแล้วก็เดินเข้าไป
อยู่ที่นี่อ่ะ
ก็เข้าไปสิ
ผมแค่สงสัยว่าไอ้ไฟฉายสีม่วงเนี่ยมันสามารถส่องโอ๊บได้ด้วยเหรอครับ
ส่อง finger ดิไม่ส่อง orb ทำบัตร
โอ้
เปรี้ยวอยู่กับเองเสมอ
ต้องเรียกมันหน่อยไหม
น่าจะใช่ครับอาจจะต้องกระตุ้นด้วยคำพูดไอเอลิกเองมาเรียกในห้องนอนไหม เอลิกมาห้องนอนดีกว่า
มึงมาในห้องนอนเดี๋ยว
ห้องนอนมีตู้ให้หลบด้วยนะ
ตู้ด้วยมีตู้ให้จุ
คือถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นจะปีนหน้าต่างเข้ามาช่วยผมเลยเหรอครับ
เอาเลย ถูกต้องเดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาไม้กางเขนทุบหน้าต่างให้แตกแล้วกระโจนเข้าไปดึงตัวเองออกมาเรียกเลย
เดี๋ยวส่วนผมจะวิ่งไปสตาร์ทรถรอครับมันก็คงงงแหละมาเรียกใคร
บาบาเรียนเอนเดอร์สัน
บาบาร่า
บาบาร่าเอนเดอร์สัน
ประตูปิดประตูปิดต่อหน้าเลย
เฮ้ย ลูกพ่อ
ปิดประตูเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อ้าวปิดอ้าว
ยัง
หลวงพ่อครับมันถ่ายยากมากครับเห็นตัวแล้วแต่ว่ามันไม่ confirm ว่าได้ครับผมว่ามุมนี้มันถ่ายยากเกินไปครับเอลิกไปไหนแล้วครับหลวงพ่อ
อยู่ในตู้ห้องนอนครับ
เอลิก ยังอยู่ในตู้ มึงออกมาดิ
8 จุดครับ8 จุด
ผมจะไม่ออกไปในขณะที่หลวงพ่อไม่มารับผม
เอลิกไปด้วยกันมาวลิกมาวลิกไปรับน้องเอง
น้องผมเหรอครับที่เป็นน้องผมตอนไหนนะ
น้องมึงอ่ะเร็วเร็วเร็ว
ไปนำเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นแม่เงิน
มึงนำไปก่อน มี
ไปนำดิครับเร็วๆเลย
เร็วเร็ว
โอเคโอเคโอเคไป
เร็วไอ้เหี้ย
8 จุดครับ8 จุด
ผมจะไป
เฮ้ย ไปไป ไป
เขาไม่ตู้
โอ้
8 จุดอย่างต่อเนื่อง8
ย
จุด
หลวงพ่อมันเกิดอะไรขึ้นบอกผมที่สถานการณ์คืออย่างไรเรื่องของเรื่องอื่นเล่า
หายไปแล้ว
มันล็อกประตู
มันหายไปแล้วครับผมเหลือหนึ่ง
ประตู
หลวงพ่อสาบส่งครับส่งบุญมันอาจจะต้องการบุญจากหลวงพ่อครับ
เฮ้ย อีบาบ
อุ้ย
แล้วก็มุด
เฮ้ยดัง
ออก
EMF ดัง
เดิน
EMF ดังจัดๆเลย ทำไงดี
ไม่มากไม่น้อยปั่นขวาง
EMF ดัง
ไอ้บ้านมึงก็ไม่ใหญ่ละ
ดังลั่นๆเลย
ผีหายไปแล้วครับผีหายไปแล้ว
ใหญ่ไปแล้วไป
ไป
ไป เออ
ไป
ไปด้วยติดกันไว้ติดกันไว้
ไป ไปขวาย
3 จุด
นี่ไงเราเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วแค่เดาให้ถูก
แต่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นผีอะไรไง ไม่ Phantom กับ Banshee
ผมเดา Phantom ครับผมเดี๋ยวนะ
ไปเลยหลวงพ่อ Phantom นะ
สรุปว่ารอยเท้ากับ fingerprint มาอันเดียวกันไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอยเท้ามันเรืองแสงป่ะ
เรืองแสงครับเรืองแสงครับรอยเท้าเรืองแสง
เรืองแสงเหรอเอ้ยแล้วเรืองแสงก็เป็น fingerprint ไง
ไอ้ เออวะเนี่ย
โอ้แล้วก็เป็น Banshee ดิ
การรายงานครั้งนี้ศูนย์ใหญ่จะต้องปลื้มใจครับหลวงพ่อ
ด้วย
ใช่แล้ว
ของกล้วยกล้วย
เฮ้ยแต่ถ้าเป็น Banshee มันอาจจะเอาหลวงพ่อหรือเปล่า
ว่ามืออาชีพ
โอ้โห เนี่ย
นั่นไหนมึงเนี่ย
ไอ้แทนที่กูจะได้มาอีก30 40 พร้อมแล้วไปกันเถิดพวกเรา
เดี๋ยวผมจะแล้วไอ้วิญญาณ
EMF
วิญญาณตนนี้เนี่ยเมาริกมันเรื่องราวเป็นยังไงเหรอ
ล่าด้วยกัง
<laughs> ครูไม่ได้เตรียมมาเลยว่ะ
มา
เอาละเทอร์โมมิเตอร์ is online
หม้อไฟอยู่ใต้บันไดทางซ้ายนะครับ
หลวงพ่อครับผมคิดว่าต้องแบ่งเป็น2 2เหมือนเดิมครับ
น่าสิ
ผีมันยังไม่เฮี้ยนไงมันก็กล้า
<laughs>
อ๋อผมต้องบอกเลยว่า
ก็จะแห่ใส่หูผมสักทีก็เจอกันเอาละฝั่ง West Wing เคลียร์หมดแล้วไม่มีอุณหภูมิที่ผิดแปลกผิดเพี้ยน มวลรวมสารปกติดี
ก็เล่นแม่งเลยละกัน
ก็จับแม่งเลยละกัน
ผมสงสัยมานานแล้วทำไมหลวงพ่อจะต้องกางมือทั้งสองข้างไปด้านหลังครับ
จะบินมั้งไอ้
เพิ่มความเข้มข้นของการเรียกได้เลยครับ
Come to me you bitch Come at me
Insight ใช้คำว่า Insight ครับผม
Come inside me please
<laughs>
Come to me
เฮ้ยประตูประเด็น
เปรี้ยวเองเปรี้ยวเอง
<laughs> งั้นหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อวิ่งได้วิ่งได้หลวงพ่อวิ่งได้ครับหลวงพ่อวิ่งได้หลวงพ่อวิ่งได้ครับมันวิ่งช้ามาก
แขน
หลวงพ่อวิ่งได้วิ่งได้โยนแม่งเข็น โยน
มาแล้ว
โยนโยน
ไม้กางเขนหาย โอ้โหไปเร็วจัดเลย
โอ้ย
เชื่อผมกำลังจะใช้อำนาจ้ของพระองค์เลยหลวงพ่อไปไหนอะ
โอ
อำนาจที่ไปก่อนละ
ไงมันเดินไปแล้วอ่ะ
พี่คือพี่ทำไมเห็นเว้ยมันเดินแบบมันแบบ target มันอยู่ที่
เดินตามเลยอ่ะ
my ass ของพี่อะเข้าใจปะ เหลือแค่นี้กูชิปเลยละกัน
เลยละกัน
กูรอตัดเลยละกันปุ๊บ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 คือผมเห็นไหมครับผมถ่ายเป็นช็อตๆเลยอะหลวงพ่อพอเกิดเรื่องอะผมวิ่งไปเห็นนะหลวงพ่ออยู่ใต้ไอ้นั่นอะที่ปาไฟอะมันโผล่มาด้านซ้ายหลวงพ่อเห็นนะแล้วหลวงพ่อฉีกขวาจุกอะ
เจอกันเอริก
วิ่งตามอะหลวงพ่อดูตามภาพเลยครับ
เฮ้ยมึงเห็นไม้กางเขนของกูป่ะมึงเห็นไม้กำลังลอย
<laughs> ไหนวะ
ไม้กางเขนกำลังลอยไปที่หน้ามาเลยดูดิ เยอะมากเลย
<laughs> ลอยไปก็เรียก quest ไม่ผ่านมา quest ไม่ก็เขนมึงเนี่ย
ที่ด่ากูกวกอ่ะคณะเป็นเอลิกมึงดีกว่าวะเฮ้ยกูว่ามาเวลิกว่ะ
มาวลิกไม่มีไมค์ครับ
เมาดิ
มาเวลิกต้องทำเหมือน
แน่นอนครับ
เอ้ยมึงจะมาอ้างแบบนี้ตลอดไม่ได้นะเว้ย
เอ้ยมึงจะมาแบบนี้ไม่ได้เลยเว้ยอะไรของมึงวะ
มึงเหมือนเป็นไม้กันผีอะว่ามึงจะไม่โดนเรื่องพวกเนี้ย
หลวงพ่อใจเย็นก่อนครับหลวงพ่อตกมันแล้วตอนเนี้ย
งั้นกูว่ากอดไม้มึงดีกว่า
ผมเข้าไปชาร์จและถ่ายภาพให้หลวงพ่อเลยนะ
การกอด
ไอ้หลวงพ่อไปเดิม
ถ้าจะมีใครสักคนผมว่าคงจะเป็นเอริกดีกว่าครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับดูมันพูดสิครับมันเอาพยายามเอาความชีวิตของพวกเราไปเสี่ยงในอันตรายในขณะที่มันยืนอยู่บน safe zone ครับ
Safe zone ก็เหี้ยแล้วไปดูในรูปถ่ายกูอันดับ2ตัดจากหลวงพ่อเลย
มึงเห็นกระทาพิเศษของกูหรือเปล่าไม้กางเขน
ออกกระทามมาทีหลังเลยตอนมาแม่งแทรกกูไปแล้วก็
โอ้ มึง
quest ไม่ผ่านด้วยซ้ำเงินอยู่กับมึง20 บาทโยนไม่โดน
ก็เฮียแล้วกูโดนไปที่หัวมันนังเหม่งเลย
<laughs> ดังเม่งเลย
แม่งก็เหี้ยถ้าแม่งอะ quest มันต้องขี่ดังแกรกเลยเว้ยโอ้แต่บอกเลยนะถ้าไม่รู้นะผมนึกว่าเป็นนักวิ่งนะไม่ใช่นักปราบผีผมเคยดูสารคดีเสือชีต้าแต่ว่าเป็นเรื่องเล็กไปเลยอะพอเจอหลวงพ่อ
แล้วอันนี้มึงคิดว่าของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเสืออะไรวะ
เสือร้องไห้อะ
เพราะมันเขียนเหมือนกันเลยนะ
เดมอนหรือยูเลครับผมหลวงพ่อมีแค่2ตัว
ตายแล้วเดมอนหรือยูเลเหรอ
ใช่ครับ
สองตัวนี้ตัวพีครู้สึกว่าเดมอนมันจะตอบ ghost box ใช่ไหม
ถูกต้องครับ Spirit Box Demon จะเป็นคนตอบ ส่วน
เอาล่ะ
ยูเลต้องเจอ Ghost Orb ครับ
ต้องพา เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพลิบไฟเล่นสิ
อะไร
เดี๋ยวที่นี่มัน
เปิดก่อนเลยละกัน
กูถ่ายก่อนเลยละกันเผื่อสถานการณ์เหนือธรรมชาติ
ก็ได้นะ
มึงบอก show yourself ก็ได้เพื่อน
โอ้โห
เดี๋ยวมึงเห็นมึงได้ยินเปล่า
มันแห่กูแล้ว
มันแห่กูด้วยมันแห่เยอะป่ะ
แค่พร้อมกัน
มึงชัวร์ปะเนี่ยว่ามันตอบอะตะกี้เหมือนกูเห็น ghost orb ลอยตัด กล้องแบบแป๊บเดียว
เอา
เออ
<laughs> หลวงพ่อครับรอบที่แล้วมันก็บอกว่ามีรอยเท้านะครับ เราสูญเสียเงินไปมากกับมันนะครับ
เฮ้ยใส่อะไร มึงใส่อะไรแค่ผีเฉย
นั่นน่ะสิ ดูจากการที่เปรี้ยววิ่งพูดรอบห้องมาเนี่ยเปรี้ยวคิดว่ามันน่าจะไม่ชอบเปรี้ยวนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเป็นเมาริกหรือเปล่า
ก็เหี้ยแหละมึงเป็นเหี้ยมึงก็แหละเอลิกมึงอ่ะมาตอบสนองที่สุดแล้วไปเร็วๆเอลิกเร็ว
กูอะหลายรอบแล้ว
ไม่เห็นอยู่หน้าห้อง
อย่าทำให้มันเสียเวลา
ไม่ใช่เอ็น
ไปเขียนไปช่วยพ่อหน่อยไป
อุปกรณ์อยู่ทุกอย่างแล้ว
เราเป็นเมาริก
ถึงเวลาที่เจ๋งจะเลื่อนขั้นแล้วเร็วๆ
ไม่เยอะเลย8 องศา
ไปหยิบมา
10 องศา
โอ้
เหี้ยละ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 
เอง
เฮ้ย
ไฟกระพริบ
กูถ่ายแล้วกูถ่ายติดแล้วกูถ่ายติดแล้วหนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไอเบี้ยว
มึงตายไหมเบี้ยวกูไปก่อนละกัน
โยนไปดังโป๊ะ
ด้วยอำนาจแห่งพระองค์
เฮ้ย demon มันจะไล่ล่าจนกว่าทุกคนจะตายหมด
ไปรอบไม่
dead body กูไม่รู้กูไปแล้ว
เฮ้ยเปรี้ยวเอาของมาเยอะมากเลยของ
น่าจะถ่ายแล้วมึงคือกูจะบอกอย่างนี้นะเปรี้ยวอ่ะมึงต้องทำใจก่อนอันดับแรกคือเปรี้ยวคือฟิล์มหมดแล้วไอ้เปรี้ยวมึง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อยู่กับใครอ่ะ
ไม่มันบังรูปอ่ะ
ดูกูถ่ายติดทั้ง ghost ทุกอย่างเลยมันมีภาพมึงด้วย
ไม่แล้วหมดอ่ะมี dead body ป่ะ
ไม่ขึ้น dead body อ่ะ
ไม่รู้แต่มีศพมาเอ้ย เอาหลวงพ่อไปหลวงพ่อป่ามัน
ไม่เห็น ไป
ใส่แม่งเขน
โยนแม่งเขียนที่มือ
โยนดิ เอ้ยมันจะต้องได้คนหนึ่งมันถึงจะไป
เฮ้ยเดี๋ยวฉันยอมแม่
อีเอาคนหนึ่งไปอะ
เห็นแล้ว สวดเร็ว
สวด
เมียวจัง
ดิวะ
หมดแล้วไปแล้วจากกัน
มาแล้ว
เฮ้ยกูไปด้วยเจอกัน
นี่ตะกี้ผมบอกเลยว่าผมเข้าไปแทงกับไอ้เปรี้ยวอ่ะ
แทงเลยเหรอ
แต่มันวิ่งหน้าผมเลย
เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้เพื่อน นั่นแหละมันละ